ทะเลหมอกหน้าฝนที่ไหนสวยวันนี้เรารวบรวมมาให้ถึง ห้า ที่ด้วยกันอยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ ไหนใครชื่นชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติ แล้วก็ตื่นเช้ามาดูทะเลหมอกบ้าง ยกมือขึ้นเลย ซึ่งบางคนอาจจะเข้าใจว่าทะเลหมอกเนี่ยมีเฉพาะปลายฝนต้นหนาว หรือว่าจะไปในช่วงฤดูหนาวไปเลย แต่ที่จริงแล้วนะคะ ช่วงฤดูฝนเนี่ยก็สวยไม่แพ้กัน และอยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่ภาคเหนือด้วยนะ มีทั่วทั้งประเทศเลย ซึ่งเรารวบรวมมาให้แล้ว อย่ารอช้าเริ่มกันเลย ที่แรกนะคะ พาลงใต้กันไปเลยที่เบตงจังหวัดยะลา นั่นก็คือทะเลหมอกอัยเยอร์เวงค่ะ พูดถึงภาคใต้เนี่ยอาจจะเหนือความคาดหมายไปหน่อยว่าเอ๊ะมีทะเลหมอกด้วยเหรอ แต่มันเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าที่อัยเยอร์เวงนะคะ สามารถดูทะเลหมอกได้ตลอดทั้งปี และช่วงที่สวยนะคะก็คือช่วงฤดูฝนนี่แหละ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกเสร็จใช่ไหมคะ มีแดดส่องมาแน่นอนว่าหมอกจางๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกซึมซับไปกับบรรยากาศอันชุ่มฉ่ำของสายฝนด้วยแหละ และไฮไลท์นะคะก็คือสกายวอล์กที่สูงถึง หก ชั้น หก ชั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีทางเดินยื่นยาวออกไปที่เป็นแบบกระจกใส เวลาที่มีทะเลหมอกลอยมาใช่ไหมคะ เหมือนเราเนี่ยยืนอยู่บนปุยเมฆปุยหมอกเลยนะ ช่วงเวลาที่แนะนำในการดูทะเลหมอกนะคะ เป็นช่วง หกโมงเช้าถึง หกโมงครึ่งเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่ถ้าใครบอกว่าอุ้ยเช้าไปตื่นไม่ไหว ไม่เป็นไร มันจะอยู่ถึงประมาณ แปดโมงเช้าเลยล่ะค่ะ ที่ที่สองนะคะ แนะนำกันก็คือที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นก็คือเนินช้างศึกค่ะ เป็นไง ได้ยินชื่อนี้แล้วรู้สึกฮึกเหิมไหมถ้ารู้สึกแบบนั้นไม่ผิดเลยค่ะ เพราะว่าที่ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นที่ของตำรวจตระเวนชายแดน หรือที่เขาเรียกกันว่าฐานช้างศึก เพราะที่ตรงนี้นะคะตั้งอยู่ที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมา ถ้าเราขึ้นไปถึงบนยอดเนินช้างศึกแล้วใช่ไหมคะ เราจะสามารถเห็นวิวทั้งหมู่บ้านอีตองของเมืองปิล็อก รวมถึงเห็นทัศนียภาพทั้งฝั่งไทยและฝั่งเมียนมา และถ้าวันไหนฟ้าเปิดนะ มันจะเห็นไกลมากๆเลย เห็นไปถึงทะเลอันดามันฝั่งเมียนมาก็คือข้ามเมืองข้ามภูเขาเข้าไปอีกอะแล้วก็เห็นทะเลเลยอะอู้ไกลมาก ช่วงเวลาที่แนะนำในการดูทะเลหมอกที่บริเวณเนินช้างศึกนะคะ ก็คือช่วงฤดูฝนแบบนี้แหละค่ะ เพราะมีคนเคยไปช่วงฤดูหนาว มันเยอะเกินไปทุกคน หมอกคือมันเยอะจนเราไม่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อะไรเลย แบบอยู่ใกล้กันแค่นี้เนี่ยก็อาจจะไม่เห็นแล้ว ทัศนียภาพเนี่ยไม่ค่อยโอเค การที่เราจะเห็นหมอกเนี่ยหมอกมันต้องอยู่ล่างเราถูกปะแต่ถ้าเราไปในช่วงหน้าหนาวเนี่ยหมอกมันอยู่กับเราเลย เพราะฉะนั้นช่วงฤดูฝนดีที่สุดค่ะที่ที่สามนะคะ ถัดมาจากกาญจนบุรีนิดนึงนั่นก็คือม่อนครูบาใสอุทยานแห่งชาติแม่เมยของจังหวัดตากนั่นเอง พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ติดกับประเทศเมียนมาเช่นเดียวกัน โดยที่มีแม่น้ำเมยขั้นกลางระหว่างประเทศไทยและเมียนมาค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะเราสามารถกางเต็นท์นอนได้ด้วย และวันไหนที่ฝนตกนะ เขาบอกว่าจะไม่ใช่เห็นหมอกแค่ตอนเช้า เพราะเวลาที่ฝนหยุดตกและมีแสงแดดส่องมาเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะสามารถเห็นทะเลหมอกได้ทั้งวันเลย สถานที่ที่สี่นะคะ พาขึ้นเหนือไปที่ดอยผาตั้งจังหวัดเชียงราย เป็นยอดดอยที่อยู่ในเทือกเขาหลวงพระบาง มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่ง พันแปดร้อย เมตร ซึ่งภูเขาลูกนี้นะคะเป็นจุดแบ่งเขตแดนของประเทศไทยและประเทศลาว ถ้าเราขึ้นไปถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นแม่น้ำโขงไหลผ่านทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวด้วย แต่ระหว่างทางเดินนะคะเขาบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันมีจุดให้ชมวิวทะเลหมอกเนี่ยอีกหลากหลายจุดมากๆ และที่สำคัญในช่วงฤดูฝนนะคะ จะเห็นภูเขาวิวทิวทัศน์เนี่ยเป็นสีเขียวชอุ่ม ซึ่งสวยงามแตกต่างจากช่วงฤดูหนาวแน่นอน และถ้าวันไหนมีหมอกบางๆ มีทะเลหมอกให้เราได้เห็นกันเนี่ยมันก็จะลอยต่ำกว่ายอดของภูเขา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาพที่สวยมากๆ นึกออกไหมคะว่าเราจะเห็นหมอกลอยแล้วก็มีแบบสันเขาสลับซับซ้อนสำหรับจุดนี้นะคะ ชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก และถ้าใครชื่นชอบดอกพญาเสือโคร่งที่นี่ก็มีเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ช่วงนี้นะ ต้องอดใจรอในช่วงเดือนมกราคมของทุกปีค่ะ ดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยจะบานเต็มดอย ซึ่งเป็นสีชมพูทั้งดอยเลยอะและที่สุดท้ายที่ที่ห้านะคะ ที่จริงแล้วไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่หรอก เพราะว่าทุกคนเนี่ยรู้จักแต่มันติดในทุก list มากๆอ่ะยกมาพูดหน่อยกันแล้วกัน นั่นก็คือที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ถามว่าทำไมมันถึง mass เพราะว่ามันเดินทางง่าย ถนนดีเดินทางสะดวกไม่ต้องแบบบุกป่าฝ่าดงสักเท่าไหร่ และในทุกๆปีนะคะ ในตลอดทั้งปีเนี่ยมันจะมีทั้งร้านกาแฟ คาเฟ่ร้านอาหารโรงแรมเนี่ยเปิดใหม่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้ไปเช็คอินอยู่บ่อยๆ เราไม่เบื่อไง แต่มันจะมีจุดยอดฮิตในการชมทะเลหมอกที่สามารถชมได้ทั้งปีเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นจุดยอดฮิตเลย อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจุดแรกพลาดไม่ได้ หลังไปรษณีย์กลางของเขาค้อค่ะ เพราะจุดนี้นะคะเป็นจุดที่สามารถชมวิวได้ถึงแบบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันกว้างมากๆเลย แล้วมันก็เป็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาเขาค้อ วิวดี อีกหนึ่งจุดที่ฮิตไม่แพ้กันนะคะ เปลี่ยนบ้างไปไปรษณีย์แล้วไปที่จุดนี้กันบ้างนะคะ กับจุดชมวิวเขาตะเคียนโงะ ส่วนจุดนี้นะคะไม่ค่อย mass เท่าไหร่ แต่เขาก็บอกว่าสวยเหมือนกันกับจุดชมวิวทะเลหมอกวัดกองเนียน และจุดสุดท้ายที่อาจจะมีวิวที่แตกต่างกันออกไปไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเดียวก็คือจุดชมวิวกังหันลมของเขาค้อค่ะ นึกถึงเวลาที่แบบมีทะเลหมอกลอย แล้วแบบมีเสากังหันสีขาวๆ สวยอ่ะใครชื่นชอบที่ไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ อยากรู้ว่านอกเหนือจากที่เฟรมหามาแล้วเนี่ย ที่ไหนสวยติดตราตรึงใจของคุณผู้ชมอีกเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบเขาไปกันแล้วก็ได้นะ